ไหนวันไหน เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถใหญ่ของเราด้วยนะครับผม เปลี่ยนไม่หมด ผมใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวรอชมฟังเสียง ติดตั้งง่ายนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแทนตัวเก่าตัวแต่ปิ้นๆได้เลย ใช้แค่เบอร์ 10ตัวเดียวเอง ลองฟังเสียง เดี๋ยว แจมแจม เรียบร้อย รอฟังเสียง วันนี้จะมาบอกนะครับผมแนะนำวิธีการเปลี่ยนแตรรถยนต์นะ เอาสายไฟที่มันมีถอดของเดิมออกใช่ไหมแล้วก็เอาสายไฟมาเสียบหนึ่งขั้ว จากนั้นก็เอาสายกราวอีกด้านหนึ่งนะ เข้าที่ตัวยึดตัวแตรแค่นั้นเองเสร็จแล้ว <laughs> ง่ายมากอยากใช้แล้วเดี๋ยวลองเทสฟังเสียงดูนะครับสายกาวเนี่ยยึดที่ตัวมันนะ แล้วก็เข้ากับเฟรมรถใช่ไหมยึดหน้าแป้นมองเห็นชัดนะ อีกสายหนึ่งก็คือสายไฟที่มีอยู่แล้วอ่ะอย่าดูตัวนี้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะนี่คือตัวเก่า เดี๋ยวเราถอดออกนี่นะ แล้วก็ดึงสายดินชุดเดิมใส่เรียบร้อย เดี๋ยวไป test กัน นี่เห็นไหมยึดสายกาวนี่ตัวยึด สายกาวอยู่กับตัวยึดแป้นของตัวแตรนะครับผมแล้วก็สายไฟเสียบ สองตัวเดี๋ยวชม แจ๋ว กำลังเพาะเลยครับมีทั้งไฟ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ผมใช้ทั้งรถบรรทุกแล้วก็ใช้รถยนต์ ผมชอบเสียงมันพอดีพอดีนะไม่ดังจน หนวกหูเกินไปนะผมไม่ได้ติดแต่ลมนะ ก็ใช้แค่ตัวนี้ 24 โวลต์เอาไปติดเป็นเสียงเบนซ์ไปติดรถที่รถบรรทุกด้วย รถยนต์ด้วยผมก็ใช้ตัวนี้แน่นอนครับผม